องสาม สวัสดีค่ะทุกคน MUANFILM นะคะ ก็คือถ้าใครที่รู้สึกว่ามันคุ้นว่าแบบเฮ้ยทำไมชุดเดิมใช่นี่คือวันเดิมเด็กทีเล็กนะคะ
วันเดิม
comeback แล้วก็ปล่อยเพลงที่มีชื่อเพลงว่า Loser Lover คือเขาบอกว่ามันเป็นภาคต่อของ Love Song
Love Song
อืมโอเคเดี๋ยวจะมาดูกันขออนุญาตทานไปด้วย โอ้
โอ้ย ทรงผมอ่ะ
โลอ่ะน้องจูน่า
โห
โอ้โหลูกโอ้โหว้าวโย่ว้าว
อืม
โอ้โห น่ารักอ่ะ โอ้เพลงแบบ โอ้ เห็นแล้วหงุดหงิดตามน้องเลยอะกับแบบชีวิตที่ถ่ายทอดออกมา
อืม คือแบบ
มันแบบมันอึดอัดมันอัดอั้นมัน
เออ
ใช่ไหมเออ
มันควร
เนี่ยเพลงแบบ น้องนิ้งหัวร้อน
น้องนิ้งหัวร้อน
โอ้อบอุ่นเลยอะซีนเมื่อกี้
อืม
อยู่ด้วยกันห้าคนอะ
แต่ตอนแรกจะร้องไห้แล้วนะเอาจริง
เฮ้ยเพลงเพลงนี้ส่งแบบบีบใจมากเลยอะ เหมือนเพลงแม่งสะท้อนความจริงอะแล้วแบบ
โอ้ย
โอ้ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่เขารู้สึกว่าแบบชิน้ำตาจะไหลไหวอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมเออ
อืมอืมอืม คือแบบโอ้ยเหี้ยอย่างเงี้ยแบบ เออแต่มันแบบดูแล้วอึดอัดมากเลยนะเอ็ม
เออ โอ้ใช่มาก
วีแบบ จนถึงไอตอนที่แบบขับรถออกมาได้ถึงจะแบบ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ React เพลงใหม่ของเด็กๆ Tomorrow by Together นอนานๆทีจะเรียกชื่อเต็มทุกทีเรียกทีเล็ก
ที บาย ที ทีเล็ก
ใช่ทีไปทีทีเล็ก
ที เอ็กซ์ ที
ทีเล็ก พูดได้ปะ ทำไมรู้สึกน้องโตขึ้นจังวะ
อืม
เฮ้ยซูบินยังเป็นลูกน้อยของแม่เสมอ แต่ยอนจุนอะ ยอนจุนเสื้อกล้ามขาวก็คือแบบพนมมือแล้วอะ
แต่ว่าในมุมนี้มีนางเอก เอ็ม วี ได้ไง
ใช่มันมีบางกล้องอะส่งให้เหมือนกับว่าเราอะเป็นนางเอกใช่ไหมมันจะมีจังหวะที่ที่ยอนจุนแบบผลักลงบ่อแล้วก็แบบหันมาอะเอออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ อืม ตอนซูบินแบบจับลงงี้
ควาง เป็นไฟ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนเราได้แบบใช้ช่วงเวลาอยู่กับเขาอะไรเงี้ยป่ะเราก็แบบล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะสื่อว่าแบบไปมาพร้อมกับโมอาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไปดูคำแปลเพลงแต่คิดคิดว่าน่าคำแปลน่าจะออกมาแล้วล่ะ
อืม แต่หนิงไผ่หัวร้อนนี่แหละ
ชอบลูกหัวร้อน โอเคไงก็ฝากผลงานของเด็กๆด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะนานๆทีฝากช่อง โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วงนี้จะลงคลิปถี่หน่อยนะ ไม่ได้ขยันนะทุกคน เขา comeback กันเยอะมากเลยดีชอบนี่แหละวงการเคป๊อปมันต้องแบบตื่นเต้นตลอดเวลาแบบนี้โอเคเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย